หลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity Program for Executives รุ่นที่ 2 มีความประสงค์ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางการบริการด้านสุขภาพและการแพทย์ในระดับนานาชาติ Global Destination for Wellness and Healthcare เราประสบความสำเร็จกับการรับมือสถานการณ์โควิด-19 ได้อย่างดีเยี่ยม จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เรามีรัฐบาลที่คอยขับเคลื่อนนโยบาย Medical Hub ภาคเอกชนที่มีศักยภาพสูงและวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้า สถาบันการศึกษาและภาคส่วนทางสังคมที่สนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนวัตกรรม ที่สำคัญเรามีภาคประชาชนที่เข้มแข็ง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่พร้อมจะเป็น Global Destination for Wellness and Healthcare จากผลการสำรวจ Visa Global Travel Intention Study 2022 ประเทศไทยถูกจัดให้เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวลำดับ 4 ที่น่าเดินทางไปเยือนมากที่สุดในโลก ด้วยต้นทุนที่ดีเลิศด้านการท่องเที่ยวนี้จึงเป็นจุดที่ดึงดูดให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา ทำให้ Wellness กลายเป็นอุตสาหกรรมสุขภาพที่เติบโตอย่างรวดเร็ว สร้างแรงดึงดูดนักลงทุนต่อยอดธุรกิจสินค้าและบริการเชิงสุขภาพ สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประเทศ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเป็น Global Destination for Wellness and Healthcare เราได้จัดเตรียมกลยุทธ์หลัก 6 ด้านเพื่อรองรับดังนี้ 1. สร้าง Country Branding ให้ประเทศไทยเป็นที่หนึ่งด้าน Wellness Tourism ผ่านสบาย Wellcation สบาย Thailand 2. Framework for Digital Transformation Empowering Thailand Wellness and Healthcare Business ผ่านกรณีศึกษาและถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เกิดบูรณาการใน Ecosystem 3. เตรียมแพลตฟอร์มซึ่งเป็นตัวกลางในการให้บริการ โดยมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำด้านสุขภาพตลอด 24 ชั่วโมง 4. การก้าวสู่สังคมสูงวัย เตรียมความพร้อมให้เกิดสุขภาวะที่ดี ผ่านการใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ จากกลุ่มสตรีในประเทศไทย ภายใต้โครงการ Lady D Care 5. Mindfulness for Wellness นำประเทศไทยสู่ความเป็นผู้นำด้านการฝึกสติและสมาธิในระดับสากล และ 6. ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรด้าน Wellness ที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ อาจกล่าวได้ว่า Wellness คือ Thailand DNA ด้วยอัธยาศัยและจิตวิญญาณของความเป็นไทย เป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งเป็น Wellness Destination ด้วยศักยภาพพื้นฐานของโครงสร้างระบบสาธารณสุขไทย พร้อมทำให้เราขึ้นเป็น Global Destination for Wellness and Healthcare ได้ในอีกไม่ช้านาน